ท่านใดที่สนใจ <laughs> เดี๋ยวก่อน ร้องเพลงก่อนแล้วขายของต่อ ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจจะให้ทำไมใช่เธอ บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ รักมีให้เธอให้แต่เธอคน เดียวโปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักเดียว ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือครึ่งเสี้ยว เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว แค่เธอใกล้ใจฉันสุด แค่ รักเธอคนเดียว ค้างไหมคะฝั่งทางหนูเหมือนจะค้าง อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอ รักเธอคนเดียว ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ อยากบอก รักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว ท่านใดที่ สนใจนะคะ ปลา <laughs> อันนี้คือปลานิลนะเอ้ยไม่ใช่ปลานิล อันนี้คือปลานิล ปลานิลไร้ก้างนะคะแล้วก็ปลาอินทรีนะคะแล้วก็มีหมูแดดเดียวนะคะอย่างที่หลายๆท่านได้ทราบว่าตอนนี้ก็หา อาชีพเสริมธุรกิจเสริมนะคะก็เป็นพ่อค้าค่ะช่วงนี้ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Meat and Sun นะคะเดี๋ยวหนูจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้อีกทีนึงนะคะใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะอันนี้ก็คือ ปลาอินทรีเค็ม หอมด้วยเค็มด้วยหอมด้วยนะคะถ้าเกิดอยากเค็มน้อยๆก็เอาไปล้างหลายๆน้ำค่ะ แต่บางคนก็ชอบทานเค็มๆอะไรแบบนี้ ก็เลือกได้ค่ะ แล้วก็ <laughs> อันนี้นะคะปลานิล ไร้ก้างนะคะเอาก้างออกให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็สามารถนำไป ทอดรับประทานได้อย่างง่ายดายไม่ต้องกลัวก้างนะคะ ราคาเท่าไหร่คะราคา ถ้าสำหรับหมูนะคะก็ราคาแพ็คละ159บาทนะคะปลาอินทรี159บาทปลานิล150บาทนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจเดี๋ยวหนูทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะหนูไม่รู้ว่าในนี้มันพิมพ์ได้ไหมนะ เดี๋ยวนะ คิ้วนี่เป๊ะมากชอบเนี่ยอันนี้ของหนูเองเลยอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มค่ะ มีปัดมาคาร่านิดนึง ก่อนมาไลฟ์เฟซบุ๊ก ฉันเกิดมาแล้วก็เหมือนกับคนทั้งหลาย มีปรารถนาและมีหัวใจ ฉันก็เหมือนหญิงทั่วไปหมายมอบกายและดวงใจ ให้คนที่ฉัน ใฝ่ปอง ฉันไม่ได้รักผู้ชายคนนี้สักหน่อย แม้แต่สักน้อยไม่เคยเลี้ยวมอง ฉันต้องให้เขาเคียงครองทั้งที่ไม่รักไม่ปองเหมือนอยู่กรงทองแต่นองน้ำตา โอ้รัก ที่เลือกไม่ได้ เจ็บปวดดวงใจ แสนทรมาน ด้วยรัก ที่ได้ไม่ปรารถนา รักที่ศรัทธา มิได้ดังใจ หวังแต่เธอนั้นที่ฉันใฝ่ฝันเคียงคู่ ได้โปรดจงรู้ฉันตรมหัวใจ เขาอาจพรากฉันเพียงกาย ไม่อาจพรากรักไปได้ แม้ชีพสลาย จะรักแต่เธอ โอ้รัก ที่เลือกไม่ได้ เจ็บปวดดวงใจ แสนทรมาน ด้วยรัก ที่ได้ไม่ปรารถนา รักที่ศรัทธา ไม่ได้ดังใจ หวังแต่เธอนั้นที่ฉันใฝ่ฝันเคียงคู่ ได้โปรดจงรู้ฉันตรมหัวใจ เขาอาจพรากฉันเพียงกายไม่อาจพรากรักไปได้ แม้ชีพสลาย จะรักแต่เธอ